พิซซ่าค่ะ
อร่อยไหมคะ
ยุงค่ะเดี๋ยว
แมลงวันที่แมลงวัน
ไม่ใช่ใช่ไม่วัน
อ่ะฮะ พี่เชกินไปกี่ชิ้นแล้วคะ
กี่ชิ้นงอน
อ่าฮะ เดี๋ยวมามีไล่มันนะ โอเคไหมคะ
ไม่ไหว
ไวๆ
ลูก
โอเค
มีวัน
แมลงวันใช่
มีวัน
เดี๋ยวมามีไล่มันนะ
อือหือ
ยัมมี่สามชิ้นใช่ไหมใครกินอะไรลูก
โค้ก
กินโค้กครับใช่ไหมลูก วันนี้เรากินอะไรกัน
พิซซ่า
พิซซ่าใช่ไหมลูก
พิซซ่า
พิซซ่า
อาทิตย์หน้าค่อยกินโค้กต่อ
อือฮึ
น้ำหนึ่ง
กินให้หมดนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงคลิปนี้นะคะ คือมันมี
โอ้โห
ว่า
ยัมมี่
อืม
สามชิ้นใช่ไหมลูก
ในคลิ
กินเหมือนผู้ใหญ่เลยสามชิ้น
สามคนใน memory card ของผู้
ใช่ไหมลูก
มันมีคลิปอยู่
พิซซ่า
พิซซ่าอร่อยไหมคะ เยี่ยมไหม
ให้ลบคลิป
เยี่ยมยกมือทำยังไงคะ เยี่ยม ใช่ อร่อย อร่อยแซ่บๆเลยใช่ไหม
อือหือ
นั่งทานดีๆค่ะลูกนั่งขัดสมาธิเออให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวจะสำลักนะคะ
อืม
พัดลมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้นะ มันก็ตรงลูกแล้วนะ พี่คายปรับปรับพัดลมให้น้องหน่อยค่ะ น้องร้อน
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามทางคลินิกด้วยนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ค่ะทาง
โอเค หายร้อนแล้วยังคะ
หาย
ว่ามีคนไป
หายแล้วครับ
ห้องน้ำจริง ๆ แล้ว
มันเนี่ยมัน
มันร้อนใช่ไหมพี่คายเอาอีกสิแต่กินให้กินให้เป็น
แม่
แม่
ไม่ใช่แม่
ผู้ร้าย
แจ้งตำรวจสนสุทธิสาร
บาย
การให้แล้ว
โอ้โห อร่อย
สารภาพว่าไปแอบติดกล้องในห้องน้ำเนี่ยช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่ได้เอาภาพไปเผยแพร่ที่ไหนไม่ได้เอาภาพไปขายใคร
ใช่
ดู
ขาวลูก
สำเร็จความ
ขาว
มามีบอกให้ลูกกินอย่างนั้นมันจะฟินกว่า
แล้วตำรวจเนี่ย
เอาลองกัดสิ อ้ำหนึ่งจะอ้ำสิ
ออกแล้ว
บาย
ให้ลบคลิปต่อ
bye first
ต่อหน้าตำรวจ ตอนนี้คนก่อเหตุ
อ้ำอู้ชีสเยิ้มไหมลูก มันไม่ค่อยเยิ้มแล้วเนาะ มันมันรู้สึกจะไม่ค่อยเย็นละ พี่ชายพี่ชายกินกี่ พี่ชายกินกี่ชิ้นคะลูก
เย้
สอง
สองที่ไหน
สอง
อันนี้ชิ้นที่สามค่ะ มันมีสอง พี่เช
อ๋อใช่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 
พี่เชกินกี่ชิ้นแล้วคะ พี่เชกินสาม โอเค say bye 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 ยำ
ทางคลินิกก็ชี้